สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับซุ้มการเวกที่บ้านสวนวังน้ำใจให้ฟังกันครับ ก่อนหน้านี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมเจ้าลูกสาวคนเล็กถึงได้เคี่ยวเข็นให้ผมหาต้นการเวกมาปลูกให้หน่อย สักต้นสองต้นก็ยังดี แทนที่จะให้ปลูกต้นไม้ผลที่ทานได้เหมือนพี่ๆของเขา เอาละ สุดท้ายเราก็หามาปลูกจนได้ พร้อมกับทำซุ้มนั่งทานกาแฟยามเช้า ให้ได้บรรยากาศชิลๆไปด้วยเลย ช่วงระหว่างรอต้นการเวกเขาโตเต็มที่ ก็เลยปลูกเสริมด้วยเสาวรสไต้หวันไว้ทานไปด้วย ซึ่งรูปทรงออกมาก็สวยงามดีไม่ผิดหวังครับ เมื่อครั้งหนึ่งลูกสาวมาเยี่ยมที่สวนชื่นชมผลงานกัน เลยได้โอกาสถามเธอว่าทำไมลูกถึงอยากให้ปลูกต้นการเวก คำตอบของเธอทำให้ผมอึ้งซึมไปพักใหญ่อยู่เหมือนกัน ด้วยคิดไม่ถึงว่ามุมเล็กๆมุมหนึ่งในเยาว์วัยจะส่งผลต่อความรักความอบอุ่นที่ยาวนานได้มากขนาดนี้ เธอตอบผมว่ามันทำให้หนูคิดถึงความสุขสมัยเด็กๆ สมัยที่หนูเกิดมาก็เห็นซุ้มการเวกอยู่ข้างบ้านแล้ว มันร่มเย็นและหอมอบอวลทั้งคืนทั้งวัน ทำให้ความทรงจำของผมพรั่งพรูออกมามากมายอีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับ เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนในบ้านหลังเล็กๆขนาดเพียงสี่สิบห้าตารางวา ซุ้มการเวกข้างบ้านจึงเป็นศูนย์รวมกิจกรรมแห่งความสุขของพวกเด็กๆ ทั้งเป็นที่นั่งป้อนข้าวยามเช้ายามเย็นของคุณแม่กับเด็กๆที่กำลังซน เป็นที่นั่งพักผ่อนตอนกลางวันที่อากาศในบ้านมันร้อนอบอ้าว เป็นที่นั่งสอนการบ้านเด็กๆหลังจากพวกเขากลับจากโรงเรียน เป็นที่เล่นขายของของสามพี่น้อง ได้ขุดดินได้คลุกฝุ่น กระทั่งเป็นที่เป่าเค้กวันเกิดใต้แสงเทียนสลัวในยามค่ำคืน คละเคล้าทั้งเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ ปีแล้วปีเล่า ก่อนที่ความสุขเล็กๆนั้นจะคล้อยจืดจางไปตามวัยที่มากขึ้น และเข้าสู่ระบบการแข่งขันในชีวิตอย่างเต็มรูปแบบจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมนึกถึงซุ้มการเวกที่บ้านคุณปู่ ซุ้มแห่งความรู้สึกปลอดภัย อิ่มหนำสำราญ และมีความสุขที่สุด เมื่อได้อยู่ในอ้อมกอดของคุณปู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ซุ้มการเวกนั้น จนมาถึงซุ้มประตูการเวกหน้าบ้านของคุณพ่อ ที่เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยที่สุด เมื่อเราลอดซุ้มเข้าไปในอาณาบริเวณบ้านแห่งนั้น ผมเองก็คงไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าทำไมผมจึงปลูกซุ้มการเวกไว้ข้างบ้านหลังแรกของผมที่กรุงเทพ และก็ลืมไปแล้วสนิท เมื่อเรามีบ้านหลังใหญ่ขึ้น เราอยากมีต้นไม้และสวนหย่อมหน้าบ้านที่ดูสมฐานะมากขึ้น ดูสวยงามดูดีมีราคาทันสมัยมากขึ้น จนลืมรากแห่งความสุขที่แท้จริงเสียสนิท ขอบคุณลูกสาวคนเล็กที่ช่วยกระชากมันกลับมาอีกครั้ง ณ บ้านสวนวังน้ำใจแห่งนี้ และนี่ก็น่าจะเป็นแก่นแกนของเกษตรวัยเกษียณที่แท้จริงของเราครับ ซุ้มการเวก ไม้ตำนานจากรุ่นสู่รุ่น